ลุ้นกันสดๆเลยนะครับผมวินาทีประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ครับ
ค่ะ
ณตอนนั้นอ่ะตอนที่เขาประกาศรางวัลโอ้โหพอประกาศชื่อศิลปินนะครับที่ได้รับรางวัลแต่ละสาขาแล้วก็สาขา KA3 เนี่ยลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนของเราเนี่ย
ค่ะ
วินาทีนั้นประกาศชื่อออกมาแล้วเราก็น้ำตาไหลเลยผมบอกเลยพี่น้องครับเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะครับที่ตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเมื่อ
ส่ง ค่ะ ค่ะ
ปี2ปีที่แล้วเนาะที่
ปีใช่ก็ปีแรกเลยที่น้องเข้าสู่วงการนะคะแล้วน้องเองก็ได้มี
เออ อืม
รายชื่อนะคะไปติด top 6ค่ะ
ใช่
ของลูกทุ่งหมอลำนะคะ
ขวัญใจมหาชนในตอนนั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ
และทีนี้
พิเศษอีกก็
ผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเขาประกาศมารางวัลแรกก่อนก็คือประเภทยอดเยี่ยมเนี่ย
ค่ะ
คือรางวัลที่ได้ผ่านการคัดเลือกคัดสรร มาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ทรงเกียรติเนี่ยและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คว้ารางวัล
ค่ะ
นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีในตอนนั้นนะครับและอีกหนึ่งอย่างคือประเภทขวัญใจมหาชนก็คือผ่านจากพลังโหวตเนี่ยของ FC แฟนคลับทั่วประเทศเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คว้ารางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนไปครองได้ในตอนนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ท่วมท้น ค่ะ
ซึ่งในงานนั้นคือเป็นงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมวินาทีนั้นกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ
ค่ะ
เขาอยู่ในงาน
อุ้ย
ใครอ่ะเอามีอุ๋งอิ๋งกับยูกิอยู่ในงานอ่ะ
หรือว่ายูกิ
เขาอยู่ในงานเดี๋ยวขอรอดูฟังนะ มีสองคนอยู่ในงาน
อืม
โอ้ขนลุก ได้แก่ ใครอ่ะ โอ้
โอ้
โอ้ย
ย มันต้องเป็นน้องอยู่แล้วแหละเพราะว่าบ้านฮักน้องก็คือรวมพลังมาก
เออ โอ้ย
ในการโหวตที่เป็น SMS ที่ 35% อ่ะบ้านฮักอุ๋งอิงนะ
โอ้ย ตายแล้ว
คนละ 2-3 รอบเลยนะที่ส่งไปโอ้ยดีใจกับน้อง
โอ้ ยใจ น้องได้2รางวัลแล้วนะครับ
อ๋อ
อุ้ยจะร้องไห้เธอ
ปลื้มเนาะ
โอ้ยฉันดีใจอ่ะ
เออจริงๆมันปลื้มจริงๆเพราะเราลุ้นๆมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะว่าใครจะเป็นคนได้แล้วเราก็หวังว่าน้องน่าจะได้แล้วยิ่งเขาประกาศมาบอกว่ามีอยู่คนอยู่ในงานเธอ
อื ม
ก็ดีใจแทนน้องด้วยเนาะ
อุ้ยสู
บอโจร้องไห้แล้วตอนนี้
ฉันภูมิใจอ่ะเธอ
ร้องไห้แล้วหนึ่ง เออ ไม่อีกอย่างหนึ่งอุ๋งอิงอ่ะคือ อย่างที่เราบอกแหละเราเติบโตมากับอุ๋งอิงเนาะบ่าวโจ้เราทำข่าวมากับน้องแล้วเราเห็นน้องเข้ามาตั้งแต่วันแรก
อืม เออ
ได้อยู่ลูกได้อยู่ได้อยู่ได้เท่านี้ก็สวยละ สวยละ
โอ้ยตอนมอบรางวัลนะครับ
รอดูน้องอุ๋งอิงสัมภาษณ์แล้วกัน
อืม
ป้อนแม่ว่า
ค่ะ ดูพี่อุ๋งอิงได้รับรางวัลนะลูกดีใจกับพี่อุ๋งอิงไหม
อ๋อขอบคุณ
ใจ
ขอบคุณบ้านฮักเนาะ
เออ เออ
ที่ร่วมโหวตให้น้องนะให้น้องได้รับรางวัลนี้นะเราขอบคุณ
ค่ะ
แทนน้องด้วยเราก็ไปอีก
แต่เบาโจ้ก็โหวต
เราก็โหวตให้น้องประจำครับ
นะ ค่ะ
อยากบอกให้พี่ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังนะคะ
อืม
ที่ซอยโหวตให้หลา ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน
น้องอิ๋วร้องไห้หรือเปล่า
ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สิ่งที่หลาอยากบอกก็คือ
พอแล้วเถอะ อุ๋งอิง
อุ๊ยอุ๋งอิง
ขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูนะคะ
ร้องไห้
ถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหลาในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ปรบมือปรบมือปรบมือ
ตบมือ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะได้รับรางวัลสาขา KA3 ขวัญใจมาลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ
งามใจมหาชน ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้น้องก็ได้รับรางวัล สาขาประเภทลูกทุ่งอะไรนะ
ดาวรุ่ง
ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมใช่ไหมครับได้รับรางวัลไปแล้วนะครับผม
ยอดเยี่ยมค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังได้รับรางวัลสาขาคะแนนโหวตเนาะ
คว้าไปสองรางวัลนะเก่งมากเลยลูกเก่งมาก
คว้าไป2 รางวัล ก็คือ สาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนก็น้องอิงก็ได้รับเหมือนกันก็ไม่ได้พลิกโผอะไร
แต่เราเชื่อใน พลังรักบ้านฮักของน้องอุ๋งอิงนะคะ ที่รวมพลังกันแล้วก็แฟนคลับน้องที่ด้วย คือรวมพลังกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการอีโมจิอะไรก็นำโด่งมาตั้งแต่แรกๆเลยนะนำมาตลอดแล้วก็มามีคุณแอนเนาะที่ตีตามขึ้นมาสลับกันขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าน้องอุ๋งอิงก็คือ
ใช่ครับ ครับ
แฟนคลับก็คืออันนี้ตลอดนะคะทำให้น้องกลับมานำได้ทุกครั้งเลย เราก็จะเห็นถึงพลังความรักของ FC น้องอุ๋งอิงนะคะที่
โอ้
สามัคคีจริงๆ
ครับผม
บอโจ้ก็คือจะโหวตโหลดผ่านทางเว็บไซต์นะคะทุก10
ใช
นาทีแต่ว่าเราก็โหลดช่วยกันทุกคนเนาะเพราะด้วยศิลปินทั้ง6ท่านเนี่ยเราก็คือชื่นชอบอยู่แล้ว
่ เราชื่นชอบทุกคนแหละอืม
ชื่นชอบทุกคนแต่เราก็ เรามาลุ้นกันอีกทีว่าคือแฟนคลับบ้านไหนที่จะช่วย support ศิลปินแล้วก็ผลักดันให้ได้ที่หนึ่งแต่เราก็เชื่อว่าทุกบ้านทำดี
ครับผม
ทุกบ้านแฟนคลับทำดีโหวตดีแต่ว่าด้วยนี่แหละมันก็ต้องการโหวตการแข่งขันมันก็ต้องมีคนแพ้มีคนชนะ
อืม ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่แพ้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ว่ามีผลงานโดดเด่นนะไม่ใช่
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่เก่งนะครับอืม
แต่เก่งทุกคนแต่ว่าด้วยพลังโหวตอะต้องยอมรับในผลโหวตเนาะ
ครับผมก็
ค่ะค่ะ
นี่แหละพี่น้องครับ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราด้วยเหมือนกันนะ ที่
ค่ะ
เราก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งกำลังใจที่เข้าไปโหวตให้น้องอุ๋งอิง
หนึ่งโหวตด้วยนะ
หลายโหวตอยู่
หลายโหวตแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ
เป็นหนึ่งส่วนในการโหวต และก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เชิญชวนแฟนคลับ FC เนี่ยให้เข้ามาโหวตแล้วก็คอยออกมาเขาเรียกว่ากระตุ้นพ่อพ่อแม่แม่ FC อยู่ตลอดเวลาว่าอย่าลืมนะโค้งนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคนนี้แซงแล้วนะ
อืมค่ะ
น้องต้องได้ขึ้นนะอะไรเงี้ยเราก็จะมาเนี่ย
ค่ะ
อัปเดตผลคะแนนตลอดในตอนนั้น และประกาศผลรางวัลออกมาว่าน้องได้รับรางวัลนี้ไปโอ้โหมันเป็นความภาคภูมิใจของเราด้วย แล้วเราเชื่อว่าน้องเองและครอบครัวน้องแล้วก็สมาชิกในวง
ค่ะ
แล้วก็อย่างหัวหน้าวงแล้วก็คุณพ่อด้วยอย่างวัดโจก็คงภูมิใจกับลูกสาวมากๆ
ค่ะ
ไปทีไรน่ะ ไปแบบว่าไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีไรก็คือเราจะปลื้มมากเลยนะสำหรับคำพูดที่ว่า
อบอุ่น
เขาจะประกาศตัวเอาอีกยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะ จากศิล
รากหญ้า
ปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
มุ่งสู่สองรางวัลใหญ่ขวัญใจมหาชน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยโห เราได้ยินคำนี้แล้วเรารู้สึกแบบ โหภูมิใจจริงๆ
แล้ว
รางวัลที่ได้มาคือเราไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
ณตอนนั้นเขาให้รางวัลอะไรบ้างนอกจากที่เป็นถ้วยรางวัลแล้วอ่ะน้องได้อะไรบ้างอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้ถามแต่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งอย่างที่เราคิดว่าได้อ่ะก็คือหนึ่งได้ความภาคภูมิใจ
ค่ะ
สองเป็นคือเขาเรียกว่าอะไร
เป็นรางวัลใหญ่ๆเลยในชีวิตของน้องด้วยเป็นรางวัลแรกๆต้นๆเลยนะเพราะน้องเองก็เพิ่งเข้ามาเนาะบ่าวโจ้เนาะ
อืม อืมใช่ อืม
น้องก็
คือแล้ว
ใบเบิกทาง
เป็นใบเบิกทางได้อีกนะเป็นใบเบิกทางให้กับหลายๆอย่างได้และก็อีกหนึ่งอย่างคือการันตีได้ว่าเธอเนี่ยเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงเพราะว่ามวลพลัง
ค่ะ
FC ที่โหวตเข้าไปให้น้องเนี่ยมหาศาลจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วมันได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ทั้งความภูมิใจได้ทั้งความสุขได้ทั้งใบเป็นใบเบิกทางที่จะต่อยอดให้กับ
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราที่ให้เราดังขึ้นอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับเรารักใครคนหนึ่งแล้วเราหวังดีอะบ่าวโจ้เราเต็มใจที่จะ
อืม อืม
ทำสิ่งนี้ให้เหมือนแฟนคลับ FC ที่ตอนเนี้ยเต็มใจที่จะทำ
ครับ
เสนอรายชื่อให้กับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยโดยที่ศิลปินไม่ต้องร้องขอ
อืม ครับ อืม
แล้วการโหวตพอไปถึงณการโหวตปั๊บมันก็จะมีอีกการโหวตอีกรูปแบบหนึ่งอีก part หนึ่งนะคะซึ่งเราก็จะขอนำเสนอนะคะในช่วง
อือฮึ
นับผลโหวตแล้วกันด้วย EP ต่อเนื่อง
ครับผม และช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายอยู่ของการเสนอรายชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากให้น้องอิงเนี่ย อยู่ในแบบว่าเขาเรียกอะไร top รายชื่อ top 6 แต่ว่าเราคิดว่าติดอยู่แล้วแต่แค่ไม่อยากให้แม่แม่
top 6 ค่ะ
FC เพราะว่าแม่เนี่ยแผ่วไงเนาะแต่ทีนี้รางวัลปีนี้จะแตกต่างจากปีที่แล้วคือว่า
อืม
อย่างที่อุ๋งอิงได้รับรางวัลตอนนั้นคือคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับ 2566 แต่ครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ
ค่ะ อืม
ครั้งนี้คือรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ที่รวบรวมเอาทุกสาขาเลยคนบันเทิงเลยมารวมอยู่ในรางวัลนี้
รวมคนบันเทิง ค่ะ
เอาพี่น้องเห็นบอกว่า ปีที่แล้วอ่ะอย่างที่เขาเสนอรายชื่อรางวัลอะไรนะเสนอรายชื่อโหวตกันคือคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด2566 เนี่ย KA3 เป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
ค่ะ ค่ะ
จะมีแต่หมอลำนะเขาไม่เอาลูกทุ่งเข้ามา
ค่ะ ลูกทุ่งก็ต่างหาก
ลูกทุ่งต่างหาก
ลูกทุ่งก็อีกสาขาหนึ่งซึ่งเราได้อ่านอยู่เนาะค่ะ
แต่ปีนี้แต่จริงปีนี้เห็นไหมดูจากความยิ่งใหญ่คือตอนออกสตาร์ทเนี่ยเขาเอาทั้งลูกทุ่งทั้งหมอลำทั้งอินดี้ทั้งอะไรเนี่ยมารวมกันอยู่ในสาขานี้สาขาเดียวเพราะฉะนั้นใครได้รับรางวัลคือมีหนึ่งเดียวครับ
ทุกอย่างรวมเลย ค่ะ แต่คมชัดลึกอวอร์ดเองก็เป็นอีกหนึ่ง รายการและก็รางวัลที่เป็นธรรม
ครับ
เนื่องจากมาจากผลโหวตล้วนๆเลยตั้งแต่การเสนอชื่อก็ยังเป็นการเสนอแบบโหวตเข้าไป
แมนแมนแมน ครับ
ค่ะ
และศิลปินของ ทางสาขา KA3 ในตอนนี้ที่ติดเข้าไปใน top เนี่ยก็มีทั้งลูกทุ่งทั้งหมอลำเหมือนกันแล้วก็มีวงทีเล็กเข้ามาอีกนะ
ค่ะ
คือเนี่ยที่เห็นน่ะคือมันตรงนี้ไง
อืม
มันดูหลากหลายขึ้นมาแล้วมัน
ใช่
เขาเรียกว่าความยากอ่ะมันก็ยากเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วทีนี้น้องอุ๋งอิงเรารู้ว่าอุ๋งอิงอ่ะแฟนคลับเยอะอยู่แล้วแล้วเราพร้อมอยู่แล้วที่จะผลักดันเชียร์แต่อีกหนึ่งคนที่ประมาทไม่ได้คือน้องยูริ
ค่ะ
ยูริก็คือเป็นศิลปินรุ่นใหม่มาแรงไม่คือไม่ต่างจากอุ๋งอิงปีที่แล้ว
อืมมาแรงมาก
คือเป็นมามืดอ่ะอุ๋งอิงปีที่แล้วใครจะคิดว่าอุ๋งอิงจะได้แล้วตอนนั้นอ่ะแต่พอด้วยพอมาเปิดขออภัยครับพอมาเปิดโหวตกันจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหคะแนนโหวตคือแบบมหาศาลแต่ทีนี้อย่าลืมนะปีนี้ยูริตีตื้นขึ้นมา
ค่ะ
ผัดกันแซงในการแค่เสนอรายชื่อเนี่ยแล้วตอนโหวตจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC เนี่ยอย่าแผ่วกันเลยนะถ้าอยากให้น้องได้รับรางวัลก็อย่าแผ่วนะเราอยากให้น้องได้รับรางวัล
ค่ะ
นี้ไปครองเหมือนกันจะว่าครองแชมป์ก็ไม่ได้ไงเพราะมันน่าจะเป็นคนละรางวัลแต่
ค่ะ อ่ะ เพราะมันใหญ่กว่าเดิมนะ
อันนี้คือยอดนิยมอันนั้นคือขวัญใจมหาชน
มันเป็นรางวัล ใช่ค่ะแต่ก็ใน part ที่แบบว่ามี ผู้เข้าร่วมชิงเนี่ยเยอะกว่าเดิมหลากหลายกว่าเดิมด้วย
โอ ครับผมโอเคครับก็อย่าลืมเข้าไปเสนอรายชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะพี่น้องครับจะปิดเสนอรายชื่อในวันที่9มกราคมนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
23 นาฬิกา โอ้
50 23นาฬิกา
23 นาฬิกา 59 นาทีของวันที่ 9
59นาทีก็ก่อนเที่ยงคืนค่ะพอตกเที่ยงคืนไปเป็นวันที่10แล้วไม่ทันแล้วอ่ะ
ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ